คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในค่ายJILIนั่นเองนะครับ ทุกคนก็เกม Roma X นะครับก็รายจ่ายก็จะไม่ต่างกันมากนะครับ ทุกคนแต่ก็ต่างกันตรงเข้า free spin แล้วก็มีซ้อน combo เข้าไปอีกนะครับทุกคนก็ผมเอาทุนมา 900 บาทนะครับ วันนี้นั้นเอา bet 9ด้วยนะ <laughs> ไปครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะจะต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ทุกคนแต่ส่วนโรม่าของค่ายโจ๊กเกอร์ผมเองเล่นแล้วก็ไม่ได้โบนัสไม่ได้เลยนะครับ หน้าลายก็เข้ายากมากนะช่วงนี้ ผมก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นโรม่าของJILIมั่งนะครับ ทุกคน ก็น่าจะคล้ายๆกันนะ แต่น่ารู้สึกว่าจะต่างกันตรง เข้าฟรีเกมเข้าเขาเรียกอะไรอะทุกคน free spin นะครับผม จะมีซ้อน free spin combo เข้าไปอีกทีนะ ไปต้องจัดและ bet 15ละเพิ่มไปก่อน โบนัส ไม่ได้อะไรเลย ก็ไม่รู้ว่าจะยับเหมือนกันหรือเปล่านะทุกคนโรมาโจ๊กเกอร์ช่วงนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็เล่นเกมอื่นในค่าย PG PP บ้างนะทุกคนแล้วก็เนี่ยทัวร์ค่ายอื่นอยู่นะครับ เพราะว่าก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ล่าสุดเล่นแตกไปแล้วก็ จากนั้นมาก็ยังไม่แตกเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเปิดโทโบเพิ่ม bet นะครับทุกคน ไปครับ เอ้ามาเลยครับ ดอกแรกแล้วก็มีต่อไหมเอ่ยไม่มีต่อนะ สวยโล่เต็มช่อง แล้วก็ไม่มีต่อนะครับ ได้ทีละดอกทีละดอกนะทุกคนมา โอเคมีต่อครับ เสือหรือเปล่า เสือหรือเปล่า ตอนนี้ก็เข้า free spin แล้วนะทุกคน เฮ้ย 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 เอาดิ มาดิจังหวะนี้ combo 8ไปดิครับทุกคน เพิ่ม bet เปิดเทอร์โบนะครับ big win ไปเลยทุกคน 340 บาทนะ ไปต่อกันใน 20 free game นะครับทุกคนก็ก่อนเข้า free game เราก็ได้ไปที่ 340 แล้วนะ ไปดีครับ โอ้โหแต่เปิดเทอร์โบนี่คือไวมากทุกคน free game นี่คือฟรีจริงๆใช่ไหมทุกคน <laughs> คือหมุนฟรีๆเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ให้หน่อยไม่ได้เหรอทุกคนดูดิ โอ้โห โอ้โห20 ฟรีเกมนี้ได้แค่เนี้ย น้ำตาจะไหล จบแล้วนะทุกคน โอเค ก็ยังดีนะครับทุกคนก็จบไปที่650 บาทนะครับ โอ้ได้20ฟรีเกมทั้งที โอเคไม่เป็นไรทุกคนไปต่อครับ กำไรเพิ่งได้เท่าไหร่เนี่ย กำไรน่าจะได้400อยู่เลยนะ โอเค น่าจะไม่มีต่อแล้วครับโอ้ยมีต่อเฉย ผมว่าเปิดโทโบก็เข้าดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ได้500เอ้ยได้สัก กำไรสักประมาณเกือบพันหรือ1,000ผมก็หนีให้ไวเลยนะทุกคน แต่ตอนนี้คือหนียังไม่ได้นะ อีกรอบนึงไม่มา ปิดเทอร์โบบ้างครับทุกคน ก็ในส่วนของโรม่าตัวนี้ค่ายนี้ก็คือ bet สูงสุดก็ 1,200 เลยนะครับทุกคนโหโหดนะครับโหดร้ายมากนะ แต่ตอนนี้ผมขึ้น bet แล้วกันเดี๋ยวก่อนนะ โอเคยังมีแถมมาให้นะครับ ผมขึ้นไป bet 60เลยแล้วกันทุกคนไปครับ ก็ปิดโทโบนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมันจะไวไปนะทุกคน bet เริ่มหนักแล้วนะเดี๋ยวจะเป็นลมนะครับผม ทำใจไม่ได้นะครับ เพราะมันก็ลดไวมากนะเวลาดูดกลับเนี่ย มีต่อหรือเปล่า ไม่มีต่อนะ โอเคดอกนี้120ครับ มีต่อแน่ๆดอกนี้ตัวก็ให้บอกแล้วครับทุกคน แล้วก็ไม่มีต่อนะ โอเคได้โล่นะ น่าจะไม่มีต่อแล้วแหละทุกคน นะครับ ได้ขวานครับแล้วก็ต่อด้วยองุ่นนะทุกคนดอกนี้ แล้วก็ยังไงเอ่ย ไม่มีต่อนะจบไป180 บาทนะ โอ้โหตอนนี้ก็ยังไม่ได้กำไรแล้วก็ยังไม่ขาดทุนเลยนะครับ โบนัสจะมาหรือเปล่าเนี่ย เอาทุนนะรอบนี้ โอเคสวย660ทุกคน ได้หน้าคนนะครับ จัดไปดี ไปครับ เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้ โหทุกคน ผมว่าพอดีกว่าไหมครับผม เพราะว่ามันก็ กำไรก็ประมาณ 600-700 แล้วนะครับ ก็พอประมาณนะทุกคน ก็อาจจะไม่ถึง ทุนที่มาทุนมา 900 นะครับทุกคนแต่กำไรก็ ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะผมว่านะสำหรับผมเองก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเล่นเบ็ด15เบ็ด9แล้วกันทุกคนเล่น24 บาทข้างหลังนะครับทุกคน อ้าวได้เหลือเบ็ด6แล้วกันไปครับ นี่จะได้คิดง่ายๆอ้าวมีแถมอีก <laughs> ไปอีก2รอบทุกคน โบนัสเกือบมาด้วยนะครับเนี่ย โอเคก็ไม่เป็นไรเอาเท่านี้แล้วกันทุกคนคือทุนเรามา900นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณกำไร700 บาทนะครับทุกคน โอเค ตัดสินใจแล้วทุกคนพอก่อนดีกว่าครับเพราะว่าค่ายนี้ก็ผมเองก็ไม่ค่อยได้มาเล่นบ่อยนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับยังเดาใจไม่ถูกนะทุกคน ดีกว่าจะเสียไปนะครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับคลิปนี้ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TOMORROW ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและแรงผลักดันทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็บายครับผม